นะก็เริ่มพันเข้าไปตามกิ่งนะครับ นะครับกิ่งอีกกิ่งหนึ่งเนี่ย พันเข้าไปลวดเบอร์หกก็เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ บางทีอาจจะต้องมีความชำนาญนะครับถ้าไม่ชำนาญก็เจ็บมือทำให้เป็นแผลเอาได้ นะครับเนี่ย เข้าไปเรื่อยๆครับ ครับกลับมาดูทาง ต้นที่อาจารย์อนันต์นะครับเข้าลวด ก็ เริ่มคืบหน้ามาเยอะแล้วนะครับ อ่าเนี่ยก็ใช้ ลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับ พันเพื่อเสริมให้เขา สามารถอยู่ตัวที่จะ บังคับหรือว่าดัด ได้ กับก็ ทางฝั่งของอาจารย์อนันต์ก็เข้าลวด แตกออกมาเป็นกิ่งอีกกิ่งหนึ่งทางนี้นะครับเข้าไปเป็นกิ่งย่อยไปแล้วก็อ้อม อ้อมไปอีกทิศหนึ่งเพื่อที่จะไปออกกิ่งหนึ่งนะครับ ก็ สวยงามครับเป็น วิชาชีพอย่างหนึ่งเลยนะครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับอาจารย์อนันต์ นะครับ ก็กำลัง เข้าลวดในส่วน ที่เป็นปลีกย่อยขึ้นมาอีกหน่อยนะครับสำหรับกิ่งของต้น หนองแหนโซโคต้นนี้นะครับ ครับก็หลังจากเมื่อกี้เข้าไปกิ่งหนึ่งแล้วเข้ามาอีกกิ่งหนึ่งนะครับก็อยู่ ใน เมนหลักของมันแหละแล้วก็ปลีกย่อยออกมาเป็นกิ่งแขนงเล็กๆขึ้นมาอีกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบครับทุกกิ่ง ครับสำหรับตัวนี้นะครับอาจารย์อนันต์เริ่มเข้ารูปเข้าร่างขึ้นมาขึ้นแล้ว ก็มีจับบิด เปลี่ยนทิศทาง ของกิ่งบ้างแล้วนะครับ นะ เพื่อให้เข้าไปตามสเต็ป ที่ วางไว้ในจินตนาการว่าให้ออกแบบไหนนะครับ ครับก็สำหรับต้นนี้ของอาจารย์อนันต์บอนไซนะครับเป็นไม้ใหญ่หน่อยก็จะใช้เวลานานแล้วก็ เข้าลวดบังคับฟอร์มท่ามกลางสายฝนเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ โน่นนะสายฝนโปรยปลายฮะ ชุ่มเย็นครับอ่าเป็นนิมิตดีอ่าอุดมสมบูรณ์น้ำท่า อ่าเนี่ยก็มา ครับก็สำหรับต้นนี้นะครับหนองแหนโซโคนะครับผลงานของอาจารย์อานันต์บอนไซแห่งศรีราชา ก็เข้าลวดบังคับฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนั้นข้าพเจ้าผู้กองชิงชัยครับเจ้าของไม้นะครับ เค ที อาร์เนียมจะดำเนินการต่อนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ แวะเข้ามาชมได้สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ